เที่ยวเกาะขามจอดรถที่ไหนไปดูกัน อ่ะอันนี้หาดน้ำใสยังไม่ใช่นะอันนี้หาดน้ำใสตรงไปก่อน
อ้าว ถึงแล้ว
นี่อ่ะเกาะขาม
รถเยอะเลย ที่จอดรถนี่นะ โอ้โหเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่จอดรถเป็นแบบอย่างนี้เลย เลือกได้เลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องฝากรถไม่ต้องอะไร อันนี้คือแปดโมงสี่สิบนาทีนะครับ เรือเที่ยวแรกก็คือเก้าโมงเช้า รถยังเยอะนะครับ นี่ นี่ครับที่จอดรถ เยอะมากครับ นี่ แบบนี้นะ จอดฟรี เดินลงมาก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับ อ๋อ อ๋อเนี่ยที่เขาบอก เอาไป